mtl เองเนี่ยนะครับ ผมต้องเรียนว่าปี 2020 ถือว่าเป็นปีที่ มีความท้าทายแล้วก็มีทั้งโอกาส แล้วก็มีทั้งการเรียนรู้ของเราเนี่ยนะครับ ผมปรับ portfolio ของ mtl ลงนะฮะว่ามันเป็นไปไม่ได้ที่ว่าในมิติของการ run แบบบริษัทประกันชีวิตจะไปมองแค่ market share อย่างเดียว มันไม่ใช่อีกต่อไป ในยุคหนึ่งที่ yield curve มันอยู่ที่ 6% อะไรพวกนี้เนี่ยนะครับหรือมากกว่านี้เนี่ยมันทำได้ทำยังไงก็ได้ เพราะฉะนั้นมิติเนี่ยจริงๆ มิติไม่เคยหายนะ มิติคืออะไร มิติของการที่มองว่า market share มิติของความยั่งยืนแข็งแกร่ง ก็คือในเชิงของไอ้ตัวค่าวัดต่างๆ ค่า ratio แล้วมันยังมี ratio ตัวอื่นๆ อีกเยอะแยะไป มิติ market share มิติของในแง่ของความมั่นคงแข็งแกร่ง มิติในมุมของความพึงพอใจของลูกค้านะเพราะฉะนั้นวันนี้เราตอบโจทย์เนี่ยมันไม่ใช่เป็นการขายอย่างเดียว มันคือการที่ว่าเราเนี่ยเป็น partner lifetime partner ที่จะต้องตอบโจทย์และการเป็น lifetime partner หมายความไงหมายความว่า service ต้องใช่ในโลกที่มีดิจิทัลเข้ามาโควิด push ให้ดิจิทัลเกิดขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้นเหล่านี้เนี่ยใช่เพราะฉะนั้นหมายความว่าไง หมายความว่าเราก็ต้องสามารถที่จะเอาดิจิทัลเข้ามาเนี่ยนะครับแล้วก็coping กับการที่ว่าเป็นทั้งคนบวกคนได้ ในขณะเดียวกันคนเราก็ต้องเพิ่มของ skill ขึ้นมา ตอนจบคืออะไร เพื่อตอบโจทย์ความพึงพอใจของลูกค้า มันเป็นโลกที่กลับมุมกันนะครับในแง่ของคนประกัน คนไทยเปิดใจเรื่องของการประกันมาก แต่แบบต้องใช่ ราคาต้องใช่ service ต้องใช่ จริงๆ ก่อนซื้ออีก คำแนะนำไม่ใช่การขาย แต่เป็นการ advice คือการให้แนะนำแนะนำอย่าง professional นะไม่ได้คิดถึงแต่ว่าต้องมีคนอย่างคุณอุมาพันธ์ต้องมีทีมเยอะที่ทำเรื่องของตัวเมืองไทย Academy การที่ lift skill ว่าเป็นเรื่องของ advice base ไม่ใช่เป็นการ sales อย่างเดียว นอกจากว่าเปิดตัว D-Kit นะฮะอย่างที่คุณประดัดพูดเนี่ยนะครับโชว์ให้เห็นว่าเป็น lifetime partner เนี่ย trusted lifetime partner เนี่ยวิ่งได้ในทุก segment ของ generation เนี่ยนะครับแถมความเป็น personalized คืออะไรนะฮะ OPD ก็สามารถที่จะหยิบเอามาซื้อประกอบก็ได้ นะครับแต่ไม่ต้องผลัก มันไม่ใช่เป็นโลกของการที่ว่าเอาทุกอย่างไปเหมารวมแล้วบอกว่า one for all อีกต่อไปมันไม่ใช่ มันคือโลกของที่เป็น personalized นะฮะมันก็เห็นภาพครับว่าวันนี้ mtl เปิดตัวแบบประกันออกมานะฮะในทุก segment นะครับแล้วก็ยืนยันนะครับว่าเป็นแบบที่จริงๆแล้วเนี่ยตอบโจทย์มากนะครับแต่ถ้าแบบจะบอกว่าแบบดีอย่างเดียวใช่หรือไม่เนี่ยนะครับมันต้องกลับมาถามอีกว่าแล้วการบริการกับการ service เป็นยังไงด้วย นะฮะเช่นเดียวกันนะครับความพึงพอใจก็คือมาจากการที่ว่าตอบโจทย์ในการบริการนี่นะครับ ก็ยังเป็นหัวใจที่สำคัญมากเนี่ยนะครับในเรื่องพวกนี้นะครับเพราะฉะนั้นการที่เอาเทคโนโลยีเข้ามาตอบโจทย์ทั้งเป็นออฟไลน์หรือออนไลน์ในการที่ service ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากเนี่ยนะครับโดยที่อิงกับสิ่งที่เรามีคือบวก3ด้วยในการที่จะทำในหลักการของ Beyond Service หรือ Beyond Product ต่างๆได้ด้วยนะครับนะก็นั่นคือภาพนะครับแล้วก็แน่นอนครับ mtl Go Regional ยังถือว่าเป็นหัวใจที่สำคัญมากนะครับเราก็จะเห็นว่า progress ต่างๆก็ยังมีความสำคัญนะครับแล้วก็ดูเหมือนมี progress ที่ไปในทิศทางที่ดีนะครับถึงแม้จะอยู่ในสถานการณ์ของโควิดก็ตามนะครับ